สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาอัปเดตเรดาร์บ่ายค่ำวันนี้ วันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ฝนชุดสุดท้ายฝนหนักวันนี้ อยู่ที่จังหวัดอะไรบ้างพร้อมอัปเดตเป็นรายอำเภอของภาคเหนือและภาคอีสานไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ ตรวจพบกลุ่มฝนบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ ลำพูน กำแพงเพชร นครสวรรค์ เพชรบูรณ์ ชัยภูมิ เลย ขอนแก่น และชลบุรีนะ ถัดมามาเช็คเรดาร์รายอำเภอของภาคเหนือ ภาคเหนือตรวจพบกลุ่มฝนฟ้าคะนองกำลังอ่อนถึงปานกลาง จังหวัดเชียงใหม่ อำเภอเชียงดาว พร้าว แม่แตง แม่ริม สันทราย เมืองเชียงใหม่ สะเมิง กัลยาณิวัฒนา แม่แจ่ม แม่วาง จอมทอง ฮอด ดอยเต่า อมก๋อย จังหวัดเชียงราย อำเภอแม่สวย เวียงป่าเป้า จังหวัดลำพูน อำเภอเมืองลำพูน บ้านโฮ่ง ลี้ ทุ่งหัวช้าง จังหวัดลำปาง อำเภอวังเหนือ เมืองปาน แจ้ห่ม งาว เมืองลำปาง ห้างฉัตร แม่เมาะ แม่ทะ เถิน แม่พริก จังหวัดพะเยา อำเภอแม่ใจ จุน เชียงคำ ภูซาง จังหวัดแพร่ อำเภอลอง วังชิ้น เด่นชัย จังหวัดน่าน อำเภอภูเพียง อำเภอเวียงสา จังหวัดตาก อำเภอสามงาว ท่าสองยาง จังหวัดกำแพงเพชร อำเภอลานกระบือ จังหวัดแม่ฮ่องสอน อำเภอปาย เมืองแม่ฮ่องสอน ขุนยวม แม่ลาน้อย แม่เสรียง สบเมย โดยกลุ่มฝนเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือค่ะ ถัดมามาเช็คที่ศูนย์อุตุนิยมวิทยาของอีสานตอนบนก่อน ตรวจพบกลุ่มฝนธรรมดากำลังอ่อนถึงปานกลางกลุ่มฝนแรงขึ้น ปกคลุมพื้นที่อำเภอสังคม โพตาก ท่าบ่อ เมืองจังหวัดหนองคาย นายูง บ้านผือ กุดจับ หนองวัวซอ โนนสะอาด ศรีธาตุ วังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี วานรนิวาส อากาศอำนวย กุดบาก ภูพาน จังหวัดสกลนคร หนองกรุงศรี ยางตลาด สามชัย ห้วยผึ้ง เขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ ดงหลวง คำชะอี เมืองนิคม คำสร้อย ดอนตาล จังหวัดมุกดาหาร เสนางคนิคม ชานุมาน เมืองปทุมราชวงศา หัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญ โพชัย ทวัชบุรี อาจสามารถ สุวรรณภูมิ พนมไพร เชียงขวัญ จังหวัดร้อยเอ็ด เลิงนกทา กุดชุม ไทยเจริญ เมืองป่าติ้ว คำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร ชุมพลบุรี ท่าตูม เมืองลำดวน กาบเชิง สังขะ จังหวัดสุรินทร์ บ้านเหลื่อม ด่านขุนทด พระทองคำ โนนไทย คง ขามสแกแสง โนนสูง พิมาย ห้วยแถลง จักราช ปักธงชัย เสิงสาง จังหวัดนครราชสีมา สตึก กระสัง โนนสุวรรณ ประคำ ละหานทราย จังหวัดบุรีรัมย์ เกือบทั้งจังหวัดของเลย หนองบัวลำพู เพชรบูรณ์ ชัยภูมิ ขอนแก่น และมหาสารคาม ถัดมามาเช็คในส่วนของศูนย์อุตุนิยมวิทยาอีสานตอนล่าง กลุ่มฝนอ่อนอยู่ในเขตอำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร พนมไพร สุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด บรบือ เชียงยืน จังหวัดมหาสารคาม เฉลิมพระเกียรติ ละหานทราย กระสัง สตึก จังหวัดบุรีรัมย์ สปปลาว กลุ่มฝนปานกลางอยู่ในเขตอำเภอเมืองดอนตาล จังหวัดมุกดาหาร เมืองทรายพูนยโสธร หัวตะพาน เมืองปทุมราชวงศา ชานุมาน จังหวัดอำนาจเจริญ นาจรวย บุญทริก จังหวัดอุบลราชธานี กลุ่มฝนหนักอยู่ในเขตอำเภอชุมพลบุรี เมืองกับเชิง ลำดวน สังขะ บัวเชษ จังหวัดสุรินทร์ เขมราช ม่วงสามสิบ เขืองใน เมืองดอนมดแดง วารินชำราบ เดชอุดม น้ำยืน สำโรง นาจรวย จังหวัดอุบลราชธานี แล้วก็สปปลาว คลิปนี้กีฬาไปก่อนค่ะ ยังไงคอมเมนต์แจ้งข่าวพูดคุยกันได้ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย